สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระปั๊มรูปเหมือน หลวงพ่อพัด ปุญญกโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ พระรุ่นนี้สร้างในปีพุทธศักราช 2563 รุ่น รวยทันใจ 99 เรามาดูรูปแบบรายละเอียดของ พระปั๊มพิมพ์นี้ องค์นี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่รูปแบบของพิมพ์ มิติของพระ ความคมชัดของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านใต้ฐาน ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่รูปแบบของ ใบหน้า เราจะเห็นเมตตาของหลวงพ่อ ทั้งสองข้าง โดดเด่นเด้งขึ้นมาทั้งสองข้าง ความคมชัด เปลือกตาบนและเปลือกตาล่างทั้งสองข้าง จะเป็นกลีบนูนขึ้นมา หางตา ร่องเบ้า ช่วงโหนกคิ้วทั้งสองข้าง จะต่างระดับ เบ้าจะลึก ให้เราเอียงแหงนขึ้นเล็กน้อยเราจะเห็น ถึงมิติ ร่องระหว่างคิ้วเราพอจะเห็น เป็นร่องชัดเจน รอยหยักเขียวย่น ช่วงหน้าผาก ย่น ดูเป็นธรรมชาติ บริเวณด้านข้าง จะต่างระดับเล็กน้อยโดยรอบของศีรษะ บริเวณใบหูจะกาง เป็นสันขอบ บริเวณจมูก จะโด่งพอดี ปีกจมูก จะเว้ารับ ร่องแก้มร่องปาก จะเป็นร่อง ต่างระดับกัน บริเวณในปาก ลักษณะจะเป็นแบบเนื้อเกินเนื้อล้น บริเวณคาง จนถึงคอ จะเห็นก้าน สองเส้น เป็นสันคม ไล่ลงมาจนถึงระดับหัวไหล่และไหปลาร้าร่องจะลึกเว้าเป็นมิติเล็กน้อย หัวไหล่เราจะเห็นเป็นเส้นเลือด กลีบริ้วจีวร จะดูเรียบร้อยเป็นขั้น สังกติที่พาดมาจะมีรอยร่องเล็กน้อยสองร่อง กลีบริ้วจีวรด้านขวามือที่เราเห็น ร่องนั้นจะลึกเข้าไปเป็นมิติ เราเอียงดูเล็กน้อยเราจะเห็นเป็นมิติร่องนั้นจะลึก บริเวณมือหน้าตัก หัวนิ้วมือแม่โป้ง จะเชิดยกขึ้นเล็กน้อยจรดกัน ช่วงผ้าสังฆติ ร่องตรงนี้จะยุบเป็นแอ่งเล็กน้อย บริเวณหัวเข่า กลีบริ้วจีวรจะเป็นสัน ม้วนขมวด ดูเนื้องานเรียบร้อยประณีต บริเวณอักษรของหลวงพ่อ จะเป็นเหลี่ยมแท่งนูนขึ้นมา เป็นสัน ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เริ่มจากบนศีรษะ ด้านหลังเกิดจากแรงปั๊มแรงกระแทกด้านหน้าสู่ด้านหลัง ขอบนั้นจะปิ้น ตั้งขึ้น เอียงขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเป็นรอยพับเข้ามาเยอะ เราสังเกต ก้านคอจะเป็นระดับ เว้าเป็นมิติ ลักษณะมิติจะนุ่มนวลตา ไม่แข็งกระด้าง ด้านหลังถ้าเราดู เราจะเห็นเนื้อเกินเนื้อนูน บริเวณแผ่นหลัง นูนขึ้นมาเล็กน้อย กลีบสังกติ พาดยาวและกลีบริ้วจีวร เป็นแอ่งเล็กน้อย กลีบริ้วจีวร ร่องจะลึก กลีบริ้วจีวรจะดูประณีต ร่องลึก การต่อโค้ด จะคม เป็นตัวพอพาน อักษรจะนูน ชื่อของรุ่นของท่าน เป็นสันแท่งนูนขึ้นมา ต่อจากนั้น เรามาดู ขอบตัดด้านข้าง เริ่มจากขวามือเริ่มจากด้านบน รอยแท่ง บริเวณหัวไหล่ ร่องจุดนี้จะลึก ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดด้านข้าง ซ้ายมือเริ่มจากบนศีรษะ พลิกด้านซ้ายเริ่มจากด้านบน บริเวณใบหู ร่องนี้สำคัญ ร่องลึกคมชัด พอให้เราสังเกตง่าย บริเวณช่วงไหล่ ขวามือขององค์พระ ต่อจากนั้นเราดูใต้ฐาน เลขลำดับ เป็นแท่งคมชัด ตอกโค้ดเป็นตัวนะเรียวคมชัด เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สร้างไว้เป็นพระรูปปั๊มเหมือนได้เหมือนที่สุด พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม โชคลาภ หนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่และแคล้วคลาดคงกระพันดี ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า ZJOM ZJOM 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปภาคก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ